พริกก็ได้พี่น้องบ้านนี่
กุ้งเหลืองๆครับผม
นี่บ่กามมันก็สุกดี
แกะซิมเหมือนกันนะครับไส้
ย่างกุ้งนี่ได้กินไวเด้อครับพี่น้อง ไฟสิงแห้งจังหน่อยนี่โอ้แป๊บเดียว
มาทางนี้แล้วครับผม
น้ำเดือดทาหลายรอบแล้วค่ะ
ลวกปลาหมึกใหญ่ครับนี่เป็นอาหารโปรดของกระถินน้อยครับผม ยามเราไปกินเนื้อย่างเนื้อยงเนื้อย่างเนี่ยโอ้ย เอามาทีละโลเอาเลยครับพ่อครับอันใด
เอาปลาหมึกนี่ละก่อนพี่น้อง
ตำรีวิวไป
ก่อนครับ อ๋อนี่ครับ
ถาดได้นะ
งอดสิล่ะ โอ้ยเปิดกล้องแล้วบ่ลูก
ครับพ่อครับ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเหลิม
<laughs>
ซอยเดิมครับ ลิ้นพัน ดังไฟแล้วเฮอลูกย่างกุ้งสู่กินครับเพิ่นซื้อกุ้งมาแต่ สิเลยละลูก
จากกันร้อยเอ็ดครับพ่อครับ
ตลาดหนองแคนวันน่ะบ่
ครับพ่อ
ดังไฟให้มันติดก่อนพี่น้องเอ้ยถ้ามากินย่างกุ้งน้ำเดียวเด้อมื้อนี้ปิ้งกุ้งย่างกุ้ง ย่างแซ่บๆจักตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำเลยแล้วไปแกะกุ้งมาให้พี่น้องเบิ่งดูเท่า แกะกุ้งมาให้พี่น้องเบิ่งก็ดู
อ๋อ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้หัวเถิกนิดหน่อย
มาถึกหน้าใสกิ่งเลย
ไอ้ตั้มเดี๋ยวจะเอาถาดกันด้วยค่ะ อึ๊บ อุญุอาญาจักหน่อย วันนี้มีโอกาสได้ออกไปซื้อของค่ะ
ตัดสนมาอย่างเต็มที่
หลังจากที่ต้องใช้ชีวิต อันนี้ หอยจ้าหอย อันนี้ของโปรด
หอยหวานบ่ครับพ่อ
จ้ะอันนี้ของโปรดใครนะ
กุ้งอู้พี่น้องเอ้ย
หัวคือสิมันดีเนาะ อย่างละโล เขาสิกินหมดบ่
เหมิด
เอาหมดเลย
ผมว่าเหมิดดอกไส้หลายปานนี้
มันก็จะมีหมึกด้วยนะคะ
อันนี้หมึกกระดองครับ ไส้สิเฮ็ดเมนูย่างเลยบ่ครับไส้ครับ
ไอ หมึกกะอันนี้เขาลวกเอาบ่มันจังกรอบ
ได้ครับ
หรือว่าต้มอยากเป็นย่างหมึก
จั่งใดก็ได้ครับ ตามกฐินน้อยว่าเลยครับผม
แต่ว่าหอยนี่สิ ลวกเอาเพราะว่าย่างแล้วมันแห้ง
ลวกบ่ครับ
มันบ่ค่อยอร่อย เอาเอาจักตัว
นี่ครับ จัดเลยครับแล้วแต่กฐินน้อยเลยครับ
<laughs> ย่านกินบ่เบิด
เบิ่งครับเบิ่งครับบู๊ย ตอนนี้กฐินน้อยก็กำลังสิล้างปลาหมึกครับ
ได้แล้ว
บู๊ยเสเนียบในอย่างดีครับผม กางเกงกับกางเกงต่ำเด้อนะครับ กางเกงอ่ะอุ้ย กางเกงต่ำสีมาตัวใดใส่ของต่ำตัวตัวนั้นครับ
ใส่น้ำกันใส่น้ำ
นี่ครับผม อุ้ย คือดำจังซั่นครับไส้
จักอิหยังมันล่ะเด้อนี่
เอาหม้องนี้มันออกนำพร้อมบ่ครับไส้
เอาคันบ่บอกเราไปหยำในปาก ปากเราก็ดำ
อ๋อครับ อืมพี่น้อง
เออยันพ่อให้ว่าไปเตรียมมาประตูมาฝาก
ไส้จัดผักครับ
ใช่ อันไอ้ตำว่าอยากกินแบบว่าอาหารทะเลแบบ
แล้วแต่
ร้อนร้อนลวกมาใหม่ใหม่ย่างมาใหม่ใหม่ทรายก็เลยต้องมาตำน้ำจิ้มก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ก็ซื้อกินดอก
ตามใจสามีค่ะ
ฝากกินซื้อนะ
อ่ะคือตาหักเถอะวะ
ถ้าผัวเขาซื้อเราก็ว่าก็ได้
ขอเงินแหน่
เอาไปหยังครับ
แต่บ่รู้คือกัน มาอยู่บ้าน บ่ค่อยใช้เงินค่ะนอกจากสิสั่งของออนไลน์
เมื่อสองเมื่อสามว่า กูใจข่าวอยู่ให้ยายแบมนั่นทะเลาะกัน
นั่นล่ะถึง ถึง ถึงเจ็บก็
หนัก
รู้ว่า
อยู่นั่นอีก
หนักหน่วง
ข่าวอยู่ยายแบมทะเลาะกันอย่างแผนกอื่น เออ อาจจะต้อง
มื้อนี้มีแต่คนขัดนโยบายเลยจ้ะ ซื้อเตรียมผงขมิ้นมาว่าสิย่างปลาหมึกเหลืองเหลือง
อันกลุ่มหางานประกันสังคมกะ
พ่อก็อยากกินแบบลวก
ผู้ส่งงานหาอยู่ไกลไกลพุ่นน่ะ
อยากเฮ็ดน้ำจิ้มแบบพริกแห้ง
เขาอยู่ขอนแก่นมาที่ไปเนาะ
ผัวก็อยากกินพริกสด
อยู่รถตูคอต่อแขนเขาก็แล้ว
ใส่เกลือกันกระเด็นนิดนึงค่ะ นี่นี่ผักชีจักหน่อย
ไอ้จอยก็ที่วิ่งกับว่าหรอกคนจอยครับเนี่ย
อันหากมันใส่ตัดถิ้มจ้ะใส่ลงตัดถิ้ม
คนละผมยังไงหุ่นยังไงสูงสูงดำ
ใส่ต้นมันนำก็ได้ อ๋อ
ก็เคยไปเป็นคู่
อืมแหลกแล้วครับพี่น้อง
กูดำมันจะโถไป
อยู่ดีก็แหลก
มันไม่ได้เป็นเป็นอยู่ได้จะโถ
ที่นี่ก็ชิ้นน้อยสิเป็นผู้ปรุงครับผม
อยู่ในสามเดือนกับป้าที่
ใส่ใส่น้ำปลาร้าพอดาบันดอนน้ำไหลบ่ครับ
ได้จ้ะ สูตรทรายใส่อยู่แล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับน้ำปลาร้าพอดาบันดอนครับผม เฮ็ดพวกยำพวกตำพวกน้ำจิ้มพวกนี่โอ้แซ่บครับพี่น้อง สั่งซื้อได้ Lazada กับ Shopee นะครับพี่น้อง
ไปก็ได้ใจเลย
ผงชูรสนำลงไป น้ำปลา เอาเป็นหยังต้องเขย่า
มันอยู่ไกลไปเห็นว่าเด็ก เออ
เฮาสิเฮ็ดแจ่วแบบเปรี้ยว อ่า เปรี้ยวหวาน เอ้ยบ่แม่นเปรี้ยวส้มครับ
บ่มี เปรี้ยวกับเค็มเท่านั้น
นี่เบิ่งสีน้ำปลาร้าครับผม
เอาพอ พอไปยกน้ำหนัก นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืม หอมบักนาวครับ แตะซิมเหมือนกันนะครับไส้
ใช่คืออั่นพ่อมาแต่ใส่จับบักนาวมันก็ต้องสมด้วยอ่ะเชิญแตะเราสอนสดหมดเด้อล่ะ
หอมมะนาวปานนี้มันมีแซ่บอยู่บ่ลูก
ในหูแล้วพ่อเอ้ย
โอ้มีได้เสิร์ฟผักหอมบ่
กินรสกินรส
ชิมเลยเนาะ
ก็คือตะสดแจ่ว
ไม่ได้ชิมหลายเลยพี่น้องชิมเจียว เพิ่มมะนาวจังไหมลูก
ปาดยังบ่สมอยู่ติ
เป่งนึงเลย นั้นแล้วคักบาทนี่เพราะมันออกเค็มจากหน่อยนึงนะพอเลยไปตัดความเค็ม
บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้
เออนั่นแหละบาทนี้แซ่บแค่แน่นอน
นี่หอมบักนาว
<laughs> ลายแตก
<laughs> และย่างกุ้งได้พี่น้องบาทนี่ นี่ ก็หอยรูดมือเสร็จละ โอ้ยคือตัวงามแต่กุ้งก็ได้
ไส้เพิ่นว่าอันนี้กุ้งอีหยังก่อครับไส้
กุ้งแม่น้ำกุ้ง อย่างเนาะ
กุ้งกำกำ
บอกว่ากุ้งแม่น้ำนี่ล่ะ
กุ้งแม่น้ำกุ้ง
บ่มันกุ้งกุลาดอก
กุ้งน้ำจืด
อืม
เออประมาณนั้น
คือตัวสีฟ้าดีนะ
กุ้งกาฬสินธุ์
สีฟ้าสีน้ำเงิน
โอ้เป็นกุ้งงามเนาะครับเนาะโอ้ย นี่นะครับ
สุดยอดเลย
โอ้มาทางนี้แล้วครับผม
น้ำเดือดทาหลายรอบแล้วค่ะ
ลวกปลาหมึกใหญ่ครับ
หมึกหมึกไม่ใช่ปลาหมึก
อ๋อลวกหมึกใหญ่ครับผม
สามสิบวิก็พอค่ะ
หอย มันมันบ่คือจังหอยบ่แม่นติครับไส้
หือ ถ้าปลาหมึกใส่ก็
สามสี่วิบ่ครับ
ยี่สิบสามสิบวิใส่ก็เอาแล้วเด้ มันจัง พ่อเพิ่นจะมักแบบอันลวกมากกว่าแต่จริงๆส่วนตัวทรายทรายก็มักลวกอะค่ะ
ไม่กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับดี
แม่นมันจะมีความกรอบเด้งแต่ว่าคันเป็นหมึกอันนั้นย่างอาจจะแซ่บ
หมึกเอ้ยระวังระวัง
หมึกกล้วย บ่เห็นบ่
แม่นครับ
ตัวยาว
ใช่สั่งให้แม่หรอบ่
ๆอะไรคะ
เต้ากา
ยังค่ะ
อ๋อพ่อเอาขึ้นแล้วครับพี่น้อง
เอ้าแม่งแม่งมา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 
สุกเรียบร้อยแล้วครับ ปลาหมึกเข้าครับ โอ้ย
คือสิกรุบเนาะ
คนออกห่วยๆ จำเจียวมะนาวเปรี้ยวๆคืออีกคักเนาะครับพี่น้อง
ยามอั่นเห็นน้าปุ้ยกินนี่โอ้
เอ้ย
ออนซอนหลาย
เดี๋ยวนี้ production ในปุยนี่สุดยอดได้ครับพี่น้อง
โอ๊ย
เสียงไม่ภาพนี่ภูมิใจภูมิใจ
นี่ค่ะ
ใส่ใส่เอากามา อ๋อ
เดี๋ยวเด้อค่ะ <laughs> เอาหอยก่อนค่ะ
หอยก่อน ลวกหอยครับลวกหอย นี่เป็นอาหารโปรดของกระถินหน่อยครับผม ยามเราไปกินเนื้อย่างเนื้อยงเนื้อย่างเนี่ยโอ้ย
บุฟเฟ่ต์
เอามาทีละโล
ไม่เคยพอ
ได้ไหมล่ะพี่น้อง ด่าก็ว่าสอด
จักบาทนี่ครับแม่ครับ
ร้อยสิบเก้าบาทค่ะซื้อไม่แล้ว
เอาตัวนี้โซ่น่ะนี่
ดากหนาบ่ละไซ
อันนี้ before อันนี้ after ค่ะมากันหน่อย
ไหน ไหนนะบ่แม่นบ่แม่นไส้ไส้เอาอ่อนเออนั่นล่ะอันนี้ <laughs>
เร็วแรงทะลุก้น
รุนแรงมาก แต่ว่าหน่วยนี่หน่อยเด้อบ่ที่นี่ค่ะ สองแล้วเด้อบ่ถูกลงมา
นี่เด้อค่ะ สังเกตการสุกทรายคิดว่าถ้าปากมันอ้าจั่งซี้ก็น่าจะสุกโอเคแล้วค่ะ จะย่างก็ได้ จะลวกก็ได้ จะนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันสะดวก
ต่างเนี่ย
เคยย่างแล้วรอบบางอย่างแบบ บ่ปานใด
สู่ลวกบ่ได้นะไส้เนาะ
มันมันแห้งแหมอ้ายตั้มติดนำเปลือกแม่นมันบ่กรุบกรับ
มันบ่เด้งมัน
ไปค่ะ
ไปพี่น้องไปเบิ่งกุ้งย่างน้ำพ่อน้อยซอยเดิมทางพุ่นครับผม มื้อนี้โอ้ยสุดยอดอีหลีครับ
ทะเลจัดเต็ม
โอ้โห
พริกก็ได้พี่น้องบ้านนี่
กุ้งเหลืองๆครับผม
นี่บ่กามมันก็สุกดีรุ่นนี่ต้องห่วง ทางนี้บ้าน
ชึบ
โอ้ครั้งนี้เอาลงทีหลังมีทันไปเลยพี่น้อง เปิดแล้วก็พริกแล้ว ย่างกุ้งนี่ได้กินไวได้ครับพี่น้อง ไฟสิงแห้งจังหน่อยนี่โอ้แป๊บเดียว
เป็นตาแซ่บอีหลีครับครับ
ที่มีเกิน ห้าหกนาทีก็ได้กินแล้ว ย่างมาประมาณห้านาทีแล้วล่ะครับพี่น้อง
เรียนสีส้มก็เอาอยู่เด้อ
หอมเนาะครับเนาะ
กุ้งนี่เพราะว่าย่างสิบนาทีนี่ได้กินเลยเลยเนาะ แต่ก็ไม่ได้ตั้งเวลาเบิ่งครับพี่น้อง แต่เพิ่งค้างเสิร์ฟประมาณห้านาทีกำลังได้พริกนี่ครับคิดว่าอีห้านาทีนี่โอเคเลย มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี ทุกมองทุกบอนล่ะครับย่างกุ้งถึง โลหอยครับ โลปลาหมึกอีกกับเจียวส้มๆมะนาวหอมๆนี่โอ้สุดยอดเลย น่ากินบ่ครับพี่น้อง นานๆที่แต่ว่ายังได้กินครั้งนึงครับ ชูมือก็กินปลาน้องกุดกว้างน้องสองห้องไปน้ำย่างน้ำปลาขาวน้อยปลาขาวเล็กไปตามมีตามเกิดละครับ
ครับ
อีสานบ้านเฮาก็กินไปแนวนี้แหละครับพี่น้อง
แม่ว่าปลาหมึกสองตัวนี่เกิน
โดนก็ยังได้กินเท่านึงดอกครับเสียงหึงพุ่นละยังได้กินย่างกุ้งก็ได้กินดุไม่ได้ครับมันหลายบาท
ใหญ่ขึ้นนะปุ๋ยเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
พ่อเหรอบ่ใช่เจ้าหลวงเหรอบ่นี่
เศร้าเหรอจ้ะ
คือมันบ่สวยหน่อยกว่าเนาะ
เอาตอนใหญ่ๆเลยค่ะ
ซิมได้บ่ไส้
ได้จ้ะ
ขออนุญาตบาดคำเด้อครับพี่น้อง
มันแล้วขีดทานอยู่ไส
ซิมแจ่วกันนะแจ่วเป็นรสชาติแบบใด
ขีดทานคอยปรุงไว้ทางเสาเนี่ยครับ
คันว่าบ่แซ่บก็สิกล้าว่าอยู่บ่
บางอย่างเอามาสวะมา
บ่กล้าว่าล่ะ จั่งใดก็สิแซ่บแล้วครับพี่น้อง
อุ๊ยอย่าตั๋วพี่น้องเด้อตั้มบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บ
อืม
สิเพิ่มให้
แซ่บคักขนาด เปรี้ยวหอม
เอานี่ไปชิมเลยได้บ่
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวจ้ะเนาะ จักนาทีกว่าครับพ่อครับทางกุ้งครับ
โอ้เว้าผิดว่าหันพี่น้องแปดนาทีครับได้กินเลย เอาออกแล้วได้ขับปาน ไฟสม่ำเสมอแป๊บเดียวครับพี่น้องสุกอย่างงาม คือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าแล้วล่ะครับพี่น้องความสุก
บ่ร้อยจักเที่ยบ่ครับพ่อ
เออขั้นเต็มร้อยหลายมันมีคักได้ลูก
มันสิ perfect โพดว่าติครับ
มันไม่ได้ความหวาน แม้นมันไม่ได้ความหวาน ถ้ามันมีความหวานเหลือเหลือไว้
อืม
ขั้นสุกเต็มร้อยมันเป็นแห้งๆแก๊กๆอยู่ได้ คือไม่นี่มีไหมแต่ว่ามันเป็น เป็นแห้งเป็นแคนๆไปเลยนะ
ครับ
แคนเสาเงา
ป๊าด คันแม่นไปซื้อนำร้านอาหารจั่งซี้ก็สิบ่ห้าร้อยขึ้นพู้น พู้นติล่ะครับนี่
ห่วย
เราซื้อกุ้งมาจักบาทนี่ครับซายครับ
พ้นแล้ว
โลละสามร้อย
อันนี้จักโลนี่ครับซาย
สามร้อย
โลสองขีด โอ้
เพิ่นกำลังคิดค่ายางค่าผลเลยก็เป็นห้าร้อย อันนี้ พ่อน้อยมีได้ขายแล้วครับมากินฟรีครับมาเด้อ <laughs> ปูสาดนี่แล้วเนาะ
เอามานี่ค่ะมานี่ค่ะ
บอกครับ
มาเด้อครับพี่น้องครับผม
อืม
เอาปลาหมึกนี่ละก่อนพี่น้อง
เอาเลยครับพ่อครับอันใดก่อนครับ
เอาจำรีวิวไป
อ๋อ นี่ครับ
ถาดได้นะ
ถาดนี้มีหอยหวานครับ
ขออนุญาตสีอย่างหน่อยเด้อ
กับกุ้งแม่น้ำย่างเกลือครับผม
คำใหญ่กว่า
เอายายเอา
กับปลาหมึก
ตัวไม่ขายให้ยายดีกว่า
ทะเลน้ำลึก ลวกจิ้ม
ถาดนี่เอาไปเลยลอยเก่า
โอ้ย
โลปลาหมึกแซ่บเด้อพี่น้องเลยโหนดปลาหมึก
น้ำจิ้มครับเอ้ย หอม บักนาว
ๆมันมัน
ไปเขาก่อนนะ
อืม
อืมอืมเหมือนภูเขา เป็นไดพอ
เบิ้ลดีครับพ่อ
แม่นแซ่บลูก
พอแล้วหมักลวกปลาหมึก
แล้วมันโหนดใหญ่ขอสีหน่อยนะ
อุ้ยใส่ไปหมดเลย
หยุบเลยเพื่อไอ้คุณ
แขวแขวบ่นั่นนะครับ เอ้ย จูดแจ่วบักนาว
มาเอียดเจียวแซ่บทะลุมันได้กัน
อืม
ธรรมดาเอาไปเดี๋ยวให้ค่ายองสิบบาท
อืม
โอ้ย กินไปแล้วแซวให้
อ่ากุ้งกระถินหน่อยไหมครับ
โอ้ยคือหอมผักแต่พ่อใหญ่น้อยต่อยผัก
มาค่ะ มาค่ะ
อืมหอมด้วยผัก
อืม ก็ปล่อยมึงเลยเนาะ
สามสี่
โอ้พองูกินไม่ได้สง
อื
เขาเขาเอาเขาเขาไป
ม บอกดูรสชาติเป็นไงครับ
อืม
เอาเขา
อืม
เอาเขาแต่น้ำ
<laughs>
กินงากุ้งอะ
รีวิวหอยนะครับ พอครับ
พอละกินหอยซะก่อนเด้หอย ดึงออกเลยเด้เนาะลูก
จ้ะ
มันออกอยู่บ่คือเป็นสีแน่นๆ
พอเล็บบ่ค่อยดีมาถ้าดึงให้
มันออกแล้วนะโอ้นี่เด้ออกแล้วโอ้โห ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว
เป็นหยังเลย
แบบเธอเด้อ
แซ่บ
บ่มีไมค์เลยครับมื้อนี้ครับ เสียงเบาจักหน่อยครับ
มาเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ต้นบักหลาม
สวัสดีจ้าแล้วบอ
สุคนละครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาหารทะเลมานี่ทั้งอาหารน้ำจืดน้ำ
อันหยัง
อันใดน้ำจืด
อ๋อกุ้ง
แม่ลูก กุ้งน่าจะเป็นน้ำจืดเด้
จ้ะกุ้งกาฬสินธุ์เนี่ยแหละ
นี่เราคุดโก้งคือแต่ไม่ได้แล้วเรา
<laughs>
อาจจะ
มาแต่ทะเลมันบ่ลูก
โอ้ย
แมน
ว่าได้เปิดข้องเขาด้วยล่ะ
อืม
บอ
อืม
อืม
นี่ค่ะ
กินได้ดอกแข็งๆได้จังใช่
เขาใส่นะลูก
อืม
เดือกมามันสิหิว
สิคือเก่าแล้วพี่น้องตอนไง
ครัวเฮาเดี๋ยวมาเปิดเอาเด้บ่ได้คือเก่าเด้
มาเด้อเมกเอ้ยปุ๋ยเอ้ย มากิน
เขาคงให้บักหลาเบิ่งนะคะ
ปลาหมึกน้ำพ่อเด้อมัน กับหมูเพิ่นอยู่น้ำเดียวละทุกคนละ
อร่อยมาก
ส่วนแม่จ้ะ
แสบปากบ่ออกเลยวะ
ครับ ปลาหมึกนี่สุดยอดอีหลีเลยครับ
ถ้าหมึกกระดองอ่ะลวกอ่ะแซ่บ
มึกอันนั้นอย่าถืออย่าเสียเด้อ คือจะเอามา
มือถ้ากวนบ่ครับเนี่ย
บ่สมราคา
เอาเนี้ยเขาไม่
โอ้อันนนง่ายๆนะ
มันจะมีความสากดินน้ำหอมเนาะมอง
ย้ำมันถือลิ้นกับยาน
มันก็บ่แซ่บพร้อมใจ บอกตรงๆสิละมันบ่มีรสชาติเนาะ
เสียง เสียงโทรศัพท์อยู่เด้ลูกเอ้ย
ข้าวสามแม่ข้าวสามไปใช่
ต้องทำแม่
เอามาหับเนี่ย
มันระเบิดบ่
พี่น้องโทรมา คันเพิ่นละนี่ครับเพิ่นละเสียงได้โทรมาละเนาะพี่น้อง มีแต่เสียงตองแรงตองแรงนี่
จ้า อ๋อจ้าจ้าจ้า จ้า
พุดหางมันออกนะจะกินง่าย
อืม
แล้วละลูก
อยากพอกินมื้อนี่จ้ะ
โอ้ตี
แค่คุณมาทำอะไร
ไปไปไป มื้ออื่นจังเอาออกไปหายเด้อ
เอายังครับ
เอาแจว
โอ้ขึ้นมามืด
อืม
ถ้าก็มากนะ
คือหอยหรือเปล่า เกลือเป็นไหม พอแก้ได้หรอปะ แก้เองได้หรอปะ
ได้แล้วลูก ได้แล้วสบายมาก
พออิ่มนะ เอามากินน้ำห้องพออิ่ม
มารับประทานอาหารกับลูกเมีย
สู้หลานเยาเพิ่นเขาอิ่มมาแล้ว
แค่ขออิ่มอีหยังนะวะ
อ่าปุ๋ยเราคือกินอ่างมันจะแซ่บแท้กุ้งแม่น้ำแม่ปุ๋ยนะ
ต้องกินก้อยกุ้งเป็นจะแซ่บเนาะใจ กุ้งเป็นตัวนะกุ้งฝอยนะ
แม่อยากไปออกคลิปน้องเราค่ะ พอไปออกคลิปน้ำบาปุยปะ
แล้วก็ซอยพร้อมเด้อ ซอยซอยพี่น้อง
เราไปอยู่เราไปหาบ่าวปุ้ยอยู่ วางก่อนหมดโรคโควิดก่อน
อืมแล้วก็ว่า
โควิดจางก่อน
แล้วก็ว่าโควิดแล้วต้อง หมดแล้วต้องจะมาหาเฮา
เออบ่าวปุ้ยเลย มื้อนี้กินกุ้งคือเดียวเด้ ทีมงานอีสานบ้านหนองน้อยทุกคนละพอรุ่นแม่ตุ
ลูกค้าทักมาซื้อของนี่พี่น้องมันเลยดัง
มาเด้อผู้ใดกำลังซื้อของอยู่กัน
ต้องกินซะก่อนบ่คะ
โอ้ไม่ได้กินซีนโง่มาประมาณเดือนแล้วล่ะมาพี่น้อง
เอาเด้อ
โอ้พ่อครับ
กินมีได้พ่อกับมีกล้ากินแล้ว
ต้องเห็น <laughs> ต้องเห็นเลย
เห็นนั้นไม่ใหญ่เผามาพูอยู่เคอๆนี่ก็ยังเป็นตุ่มเสืออยู่ห่วยบ่ เราก็ว่าเราฉีดยาแล้วเหรอ
เป็นตารู้ตนวะ
อืม แต่ละขั้นเนาะได้เนาะ
ยากแล้ว อย่างบอก
หอยนี่มันมันอ้วนดีเนาะหอยนี่
ขอใส่นะเท้า
โอ้ อันนี้เสื้อเขามันเป็นเป้าบ่
พอเยอะกับว่ากินน้ำห้าวเนาะจ้ะ
เราอย่างโควิดเราบ่นั่งห่วม พอกินก่อนมันแซ่บ อืม มันมันแหม
แซ่บหลายว่ะ อืมอ่ะ
แต่ว่าโหมันมีค่อยมันกันแล้วเนาะมันเป็นแสบๆเลย
ห่อเพลอ
แม่สามอย่างนี้พอมากไง
มันมากกว่าอันดุมันแซ่บไปคนละแบบ
ในบ้านพ่อต้องมีที่สุด
เอาว่ากุดกวางดังบ่มีบ่หอย
บ้ามันซ้ำเดียวนะมัน คันเราว่าปลาหมึกที่สุดอันนี้ก็เสื้อเฮา
ไม่สุด
คักคือเดียว
เขาไว้บ่กินบ่ใช่
ไปกินกุ้งก็แซ่บอีกแบบ แต่รู้ว่าซ้ำเดียวละมัน
แนมหนาให้อีหยัง
อ๋อ <coughs> มันสิออกออกท้อง
แซ่บ
ได้ค่ะ จำถือคือบ่ถือน้ำจิ้มกัน
อืม เผ็ด
เออใช่บ่ได้เอาน้ำจิ้มเนื้อย่างให้แม่
อืม
อ๋อเอาปะ
อืม
พี่พอแล้วหาหมองลงวัน
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ปางครับมื้อนี้ ถึงย่างกุ้ง โลหอยครับแล้วก็โลปลาหมึกครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาเด้อครับมากินนำกันครับ
ครับพ่อครับ
มาเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเหลิม